สวัสดีจ้า สวัสดีตอนสี่โมงเย็น ตักปุ๋ยคอกไปใส่ผักตัวนี้จ้ะพี่น้อง อื่นมื้อฮื้อจะสิไปเอาขี้หมู แค่ว่าสิไปเอาขี้หมูมานี่แหละ เขาเจ้าบ่อยู่ ขี้งัวผสมไอ้ ขี้งัวผสมขี้เถ้าไฟก็สิงามอยู่ดอก หลังจากตักฝุ่นแล้วหาสอบ มาขอขี้หมูเขาเจ้า ขอเอาราคาไม่ได้ซื้อนะคะ เบี้ยพักอีตู่น้อยนะบอก เบี้ยพักอีตู่ รู้จัก อ๋อ มันปลูกบักพริก มาแล้วก็มาขอเบี้ยบักพริกเบี้ยบักพายก็สิขอเบี้ยบักพริกไปปลูกนะคะ มันปลูกบักพริกกำลังแตก ซ้ำสิงามปลูกใส่ดินในบ่อนอันนี้พี่น้อง มีหอดห่านนะจ๊ะ
งานอืดงานอืดงาน
อย่าเกลี้ยงไอ้หมูฮอกยัดบกกุ้ม
ฮะ
เฮ้เขาก็กล้วยก็เห็นมากล้วยมันเห็นหมดก็เขียว
บ่
ใช่ใช่
จะเลี้ยงสี่แม่สองแม่แต่ของเด็กน้อย
เออพอดีแหละที่แม่นี่ล่ะเอาไว้นะฮะเอาไว้น้ำ
ขอให้ถึกไปดินะ
เออของอีหลาเลยค่ะงามงาม
งามได้แม่นี่นะ
เออของอีหลาน่ะงามแล้ว
มาเลี้ยงสองแม่บ่
แม่ลูกมันนี่แหละ แม่แม่มันก็ใหญ่ แม่แม่มันเลี้ยงนานก็รอดอะไร
ไอ้ดอกคอกก็อยู่สูงล่างง่าย
ล่างง่ายอยู่ได้เลย
เออล่างไหลลงเลย
มันบ่ได้ตั้งนะ
มันบอกค่อยค่อยค่อย
แม่นล่างง่ายนะมันอยู่สูงนะ
สบายอยู่
เขาปูค่อยค่อย
เขาพูดแบบนั้นบ่บ่อยากเลิกค่อยลงทางนั้นเลยเขาปูเพียง
พูดมาก็กล้วยพูดเห็นมากล้วยพูด
ตัวได้จะได้เหมือนกี้กล้วยถ้าบักงามมันงามขี้หมูเฮ้ย
ห้าหกเครือพูด
งามแหละ
หาหกเครือพูดฮะ
แต่บางเลิกกว่าจุกเขียวเต็งบัดยามเดือนหน้าเดือนนี้แล้ว
ขอเนี้ยมันขี้หมูไล่ลงมาป๊าด
ตื้มตื้มได้เฮ้ยบัดใหญ่อย่างใหญ่เข้าแขนนี่บัดใหญ่นะ
มีแต่เครือใหญ่ๆป๊า
ห้าเครือหรือหกเครือตลาดบุกว่า
ขอแนวขี้หมูไหลลงมาเสียมันมันหลดงามแท้งามว่ะ มีแต่เครือใหญ่ๆเนาะ
นั่นแหละ
มันงามขี้หมู ขี้หมูกะไรเปียกเนี่ยแห้งเนี่ย
อืม
ตักผสมผสานได้เท่าไรก็เท่านั้นแหละ ป้ากล้วยตะงามอีหลี
งามได้
คนเนี้ย มันได้กินขี้หมูมาแถมน้ำซึมน้ำซุ่มตลอดแล้วป้าเครือใหญ่อีหลี
เพราะว่า
ป้า
อย่างตกใจมันบัดแล้วมันมาใหญ่ไปหันมาเล่นตัวงูมางางอยู่บัดมันตื่นเต้นที่โทษตัวมาเบิ่ง
พอค่ำคักๆกับอยู่แล้ว
อยู่ได้ไม้สามสี่อันนึง
มันไหลลงฮอดลุ่มพุทธขี้หมูนะ
พูนได้แถวน่ะแม่นเบิดถูกที่หมูปูตัวนั้นงามขนาดแต่ว่าเจียนหายแต่กระสอบไปจะได้
แม่นเบิดได้อยู่ลุ่ม มันมีทางเข้ามาอยู่บ่
ใครจะซื้อ ทางมาเด้อสิหายหายสอบสามสิบบาทมันแบบ
ปะ
อ๋อ คิดสอบก็สามร้อยเฮ้ยสิไรยัง
เออ หายไปรถแล้วมันก็มีคนมาซื้ออยู่แล้วแหละ
สั่งรถ มีมีอาก็ยังว่าสิเอาเขาสิเอาอยู่เขาสิไปใส่กา อาก็สิเอาเองอยู่บ่เบิดขี้หมูนี่
ผู้อยู่ลุ่มนะแม่นเบิดแต่นั่นนะ
แม่นเบิด
ลงไปหาอยู่ลุ่มพอแล้ว
พูดกินฮอดฝุ่นทุ่งยางมันไหลลง
มันรถจักรเข้ามาได้ปะนี่นะ มันมีทางเข้ามาอยู่บ่
มีมีมีทางรถไทยมีทางรถไทยมีทางนี้มีทางนั้นมาจอย
พอดีแล้ว
ทางรถจักรเข้ามาได้บ่เนี่ยนะ
มาได้
ไปหาอยู่ลุ่มพอแล้ว
เออ
ที่มุพุนมึงเอาตัวนั้นมา
มันจังเห
ขี้หมูคุ้นนั่นงาม
มันไม่แห้งเลย
ชม เอาขี้หมูคุ้นนั่นงามชม
ขี่ดำๆนะ
แม่น จะเสียไปใส่ดอกไม้ใช่ไหมป้าปุ๊บปุ๊บไปชี้เงินสุดแล้วค่ะ
มือรถ
โหสิ ขี่ไปเข่าพุ่นก็ได้เลยเนาะ
ก็แหละขี้หมูแม่มันน่ะ
ฮะ
ขี่รถจักรไปเข่าพุ่นก็ได้เลยเนาะ
ได้ได้
เออได้ไปเลย
แล้วก็เมื่อพุ่นก็ได้ล่ะ
พอดีเลยขี่รถจักรขับไปเอาทางพุ่น
ที่มุพุน
ขี่หมูบริอึดประหยัดก็หายไว้เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อ
คอยให้อยู่จะหน่อยก่อนใกล้
ผมมีคนมาซื้อขอจะมาซื้อเองดอก
โอ้
สอบละสามสิบ
ยคนที่หายเมื่อไรกับเมื่อนั่นทีนี้ คำคำมันนี่ก็บ่มีเวียกเฮ็ดจ้อยทำเงินจะก่อนใส่แล้วพังบนเรื่องนู้นแล้วนี่แหละคุณถึงหรอก
อ๋อแต่มากล้วยนี่แล้วป๊อด
มันไม่ควรแล้วมัน
จะได้น้อยปลูกจะปลูกแต่ใส่ งามไปที่มากล้วยนะเนาะ
ทุกใจเลยปัญญามันทุกข์นะเฮ้ยหน่วยใหญ่แต่แท้ได้อีหนู
ป๊อด
กูให้มึงกินเบิ่งบ้านมึงทุกใจ
เครื่อง
ของแนวขี้หมูไหลลงมาใส่มันหลดงามแท้งามว่าผู้
แม่อ้อมไปกินจองเถื่อเลยก่อนอาจารย์นะมีให้เลย
สูดเล่งผู้
อาจารย์ได้ไปกินน้ำนะไป ไอ้นี่มีพันกับพันกับพันกับคนแท้มีเขาซื้อเขาเด้
ขายก็ขายได้
เขาเห็นแล้วเขากลายไปเนี่ยเขามาจองแหละแน่เขาว่า
อ่า
มันไม่ได้กินได้
โคนขี้หมูตัวนี้
บางครั้งเรื่องตัวก็มี
อาจจะเปียกเนาะ
ว่าปลาสองสองเสือ แต่ตรงนี้มัน แง่เสือนี่ มีสามสิบปลายเลย
มันไม่ได้สิ อะไรบางอัน นี่ปวดนี้
อยากอาบน้ำได้จริงๆ น้ำมันแรงแหละห้อนน้ำมันเช้าหนาวจนสั่นปนกกระโดด
นี่แรงเลย นี่เพื่อนไม่ได้
อาบอยู่
ไม่น้อยเลย
อาบโอ้ยโตแหละ
เนาะ น้อยออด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 
ไอ้ยามันมัน เขามัน ไม่ใช่เขาลงไปล่างคอกคนนั้นคันเขาเอาไปถ้าหมูเทือกดำตัวนี้มันคล้ายเจ้าหมูแดงตัวลงตัวขาวหน่อย หมูตัวนั้น พอมันอยู่อยู่แล้ว พอมันใหญ่แล้วก็ได้
ใบหูแต้มแต้มใบหนึ่งน้อยแต้มใบหนึ่งแต้มแต้มหนึ่ง
ได้อาบน้ำให้โอ้ย คันบ่คันบ่อาบออก
ออกเลย
นี่นะ
ตรงนั้น
ยับไปกูจะเข้าไปน้ำยับไปหนมายังอันนี้ เดี๋ยวกูบอกขี่ไปมัน
ใบหูแต้มใบหนึ่ง
มันเป็นที่นั่นเลย
แต้มใบหนึ่ง
จนห่อโอ้ยจนหมดหูกระโตมัน
มันลูกน้อยไปล่ะ
มีอะไรไปแต่เฮิงเลยนะ เออเนื้อแต่แม่นะ
ว่ามันไปรถ
ไหวโลดได้ เนี่ยกันคุณช้างนี่
พวกนี้วันดำ
มันเป็นผู้เลยนะ ปิดน้ำอ่างมันเป็นไข่มันเป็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 นอืมอืม อืมโอ้ พวกกินห้ามมันก็จะพูด อันหัวหางนะโหเก่งอยู่นี่โกลง
ก็งามได้ล่ะ
มันไม่กีฬาไปนะไม่ยาวต้องไม่กินห้ามดอก คนในน้ำก็ได้
คือไม่อาบเลยลูก งามแต่แท้หมูสาวหล่าได้นี่
งามได้หมูมันนะ
งามแล้วของมันน่ะมันแพงอียันเป็นอีนั่นมันว่าอีแตงไทยคือหมูคนน่ะ อีแตงไทย ไอ้อีพี่จ้างอีน้อยๆคนน่ะ
ได้จักโตเมื่อกี้นะ
ฮะ
ได้จักโตเมื่อกี้นี่
ชิปได้เฮ้ย แม่ละชิปไม่ได้ขาดได้ เต็งเลี้ยงตามแม่ตะกี้ก็ ช่องแม่ที่แรกก็ ห่วยเจ้าผู้แล้วครับแต่มันเสียไปก็เหลืออยู่ที่ปลาย เสียไปเนี่ยได้ว่าบ่เสียเสียได้ได้รอดมือเลยได้ตัวน้อยดีเนาะ แต่ถ้าสิหักษาก็ได้ เกี่ยวกับแม่มันก็
ผู้นะหาสิบแม่
ที่ห้าหกแม่โอ้โหออกมาแม่เลยสิบได้ห้าหกสิบโต
ว่าอีผู้นะหาสิบแม่
เออแม่น
หมูไผ
อีผู้หมูอีผู้นะหาสิบแม่
หอดบ่
เอาไปเมื่อนั้นมัน มันกำลังลง
มันลงแม่พันธุ์ใหม่บ่
พอมันลงทะเบียนกลับไปกลับไปบริษัทเขาเด้ เลี้ยงให้บริษัทเขาเด้
คนเลี้ยงให้บริษัทแม่นแหละ
เขาให้ลงหาสิบแม่ กระสั้นบ่พ่อเขา
อาหารก็ของเขา ว่าอาหารก็ของเขามีแต่ดูแลซื่อๆเฮานะ
มันหัก
ยมยาก็ของเขามันก็พอเบิ่งได้เลย
แม่พันธุ์บ่เปลืองคือหมูขุนดอกเนาะ
โปรเจนก็ได้ ขนาดมันเลี้ยงให้เขาแน่ที่นี่นะ <laughs> ฉันมันได้หลายที่แล้วก็จะให้กลัวอยู่แล้วก็จะให้สิบล้าน หมูเจ้าหมูสิบปลายโตสิบเก้าโต คนหลายก็ยอมแล้ว
สิฝากบรรยากาศไว้สักนิดนะจ๊ะพี่น้องนี่ที่ปราสาทดิ
มันบ่หลายลูกเอ้ยจำเป็น
อันนี้ปราสาทดิ ปราสาท แม่นเบิด แต่นางไม่กลัวค่ะ สิฝากบรรยากาศไว้สักนิดนะจ๊ะพี่น้องสิตักฝุ่นต่อนะคะ
พ่อปี
เอาจากสี่สอบพอ
เงินหาแสนน่ะบ่ได้พ่อปีซ้ำ
เออ ห้าสิบแม่หลอดหนึ่งก็เป็นล้านได้ แม่ละสองหมื่นเนาะ
อืม
รอบละล้าน
มันขายแม่พันธุ์มันนะ
เขาเอาไอ้พูดหาสิบแม่ยังวะ
สองแท้
แม่หนึ่งกระตกสิบจะเรียกอะไรด้วย
เต็งน่ะบ่เอาปานนั้นเต็งน่ะเต็งสิขายแม่ละหมื่นห้าเต็ง
โอ้